ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาชมกันเนาะ สวนผักใต้ทางด่วน ก็ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินกัน นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ยามว่างนะครับ ก็พากันมาปลูกผัก นะครับ เป็นพืชผักสวนครัว อันนี้คือ บริเวณทางด่วนนะครับ ใต้สะพานทางด่วนตรงกม.16นะครับของบ้านฉางนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เลยมาจาก ทางออกไปอู่ตะเภาหรือบ้านฉางแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดเส้นทางที่ จะทำต่อไปทางมาบตาพุดนะครับ แต่ก็โครงการก็ยัง ไม่ได้ก่อสร้างต่อนะครับ ก็ลงตรงจุดตามที่ท่านเห็นนะครับลายสดโน่นนะครับ คือลงแค่ตรงจุดนั้นก่อน คงจะดำเนินการต่อในไม่นานนี้นะครับ ก็ปกติก็ตรงนี้จะเป็นที่ดินว่างเปล่าข้างทางรถไฟนะครับ พอเขามาสร้างทางด่วนนะครับ มันก็เลยเป็นร่มเงานะครับ ปกติตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ปลูกผักกันอยู่แล้วนะครับ ก็อาศัยว่าข้างรั้วนะครับ ข้างรั้วที่มีกองดินเนาะ ตามกองดินตรงนี้ก็ปลูกผักกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพืชผักที่เราปลูกกันไว้กิน นะครับ ก็พอได้ฉีดสายน้ำฉีดน้ำออกมา มีสายยางต่อน้ำฉีดออกมานะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ แต่ก่อนก็คือจะงอกงามกว่านี้นะครับ แต่ก่อนคือจะงอกงามกว่านี้ นะครับ เพราะมีแสงแดดนะฮะที่มันจะ เข้ามานะครับ ก็ มีออร่านะครับ พืชเอ่ยพริกเอ่ย ก็จะเม็ดใหญ่พอสมควร ในตอนนี้นะครับก็คือไม่มีแดดนะครับ อยู่ในร่มนะครับ ตามที่ให้ท่านได้เห็นนะครับ เพราะว่าหลังคา บ้านก็จะอยู่ ลอดเข้ามานะครับ ตรงใต้ทางด่วน ส่วนเพิงของทางด่วนนะครับ ก็จะเข้าไปคร่อมเข้าไปในเขตบ้านอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ นั้นก็คือร่มก็จะลงมาครอบงำทั้งหมดนะครับ ทำให้ไม่มีแสงแดดในการที่จะ ส่องมาถึง พริกหรือพืชผักที่เราปลูกเอาไว้นะครับแม้กระทั่งมะละกอ นะครับ ก็ ไม่ค่อยจะออกลูกเท่าไหร่ปกติลูกจะดกนะครับ กระทั่งพริกนะครับ ก็จะร่วงนะครับ คือต้องรีบเก็บออกมาพอประมาณหนึ่งก็ต้องรีบเก็บไม่งั้นก็จะร่วงทิ้งทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือ ต่อจากนู่นไปยาวนะครับ ก็จะมี ผู้ที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ก็จะปลูกกัน นะครับ ต่อยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะดึงสายยางต่อออกมาแล้วก็มาฉีดน้ำ นะครับ อาศัยพื้นที่ตรงนี้ในการปลูก แต่ก่อนในเขตพื้นที่ที่กำลังเห็นตรงนี้จะเป็นป่านะครับ ปลูกไม่ได้ พอเขามาทำทางเขาก็ดันที่จะเป็นกอไผ่อะไรเอ่ย ออกหมดนะครับ เอาดินมาเทไว้เพื่อกันกำแพงโค่นลงมานะครับ ชาวบ้านก็อาศัยปลูก นะครับพืชผักที่จะ กินปลูกกล้วยมั่งปลูกอะไรมั่งแล้วแต่ว่า ใครที่จะมาปลูกได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะมีดินอยู่แล้ว นะครับเราก็ปลูกไว้กินแต่ก็ช่วงหลังมาพอ นะครับร่มไม่มีแสงแดดส่องไม่ถึงก็จะไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ นะครับมะละกอก็พอมีลูกให้ได้กินส่วนพริกนะครับก็จะพอมีลูกให้ได้เก็บมั่งแต่ต้องเก็บนะครับ ไม่งั้นจะร่วงนะครับก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร นะครับพืชผักปลูกต้นกล้วยอะไรก็คือต้องตัดมั่งปลูกแค่พอจำกัดเท่าที่เรา จะปลูกแล้วมันขึ้นบางอย่างปลูกแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับตายนะครับ ก็ต้องตัดทิ้งไปอันนี้คือวันนี้นั่งอยู่ ว่างๆนะครับก็เลยมาเก็บภาพในสวนผักนะครับ ให้ท่านได้ชมกันคลายเครียดนะครับในวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ เนาะอย่าไปเครียดอะไรมาก ก็เหมือนต้นมะละกอตรงเนี้ยถ้ากระถางมาอยู่โอ้โห ใบเหลือแค่นี้เหลือกิ่งก้านแค่นี้แต่ลูกก็ยังพอได้กินนะครับ อันนี้เขาเรียกอยู่เพื่อลูกนะครับปลูกดอกไม้มั่งอะไรมั่ง นะครับพอได้ออกกำลังกายขุดดินมั่ง อันนี้ก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน นะครับที่จะถ่ายทอดให้ท่านได้ดูนะครับอันนี้ก็คือต้นไม้ แม้กระทั่งต้นไม้นะครับต้นนี้นะครับ3ต้นที่ยืนตรงนี้แต่ก่อนสวยมากนะครับแต่พอทางด่วนคล่อมเข้ามาเขาก็จะเอ็นเอียงนะครับท่านเห็นนะครับที่เอียงออกไปเพื่อจะเอาไปเอาแสงนะครับหนีทางด่วน ใครๆมาเห็นก็นึกขำเพราะก่อนหน้านี้ก็คือจะขึ้นตรง ครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเอียงเอ็นออกไปหาแสงหรือจะหลบ ตรงนี้ขึ้นมา ก็คงจะต้องดูเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะมาตัดไหมหรือยังไง ถ้าตามตรงนี้ก็คือ ต้องอยู่กันไปแบบนี้ก่อนนะครับเท่าที่เรายังอยู่ได้กำแพง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีแตกร้าวนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีดินถมกั้นให้เรา นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ครับ อากาศดีๆนะครับบรรยากาศดีๆว่างๆก็มานั่งครับ นะ กินลมชมวิวกันหรือ ดูแสงพระอาทิตย์ตกยามเย็น เนาะ เครียดจากการงานเหนื่อยหนักจากการจากงานมาแล้ว เราก็มานั่งดูแสงพระอาทิตย์กำลังจะตก ก็เป็นธรรมะที่จะสอนใจได้อย่างหนึ่งนะครับว่า นะเช้าก็จะขึ้นกลางวันก็จะมีแสงแดดที่สว่างจ้าพอตกเย็นมาแสงแดดก็จะลง พระอาทิตย์ก็จะลง นะครับก็เปรียบเหมือนชีวิตมนุษย์เรานะครับเกิดมา ไม่มีอะไรแน่นอน สักวันหนึ่งพวกเราก็ต้องลาโลกไป นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นธรรมะเตือนใจ นะครับสิ่งดีๆสอนใจของเราได้นะครับ ว่า ในหนึ่งกรรมหนึ่งวาระที่มนุษย์เราเกิดขึ้นมานะครับก็ จะมีเวียนว่ายตายเกิดไม่มีใครอยู่บนฟ้าเหมือนแสงอาทิตย์นะครับ แต่ยังไงก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้แหละครับเพราะแสงอาทิตย์เดี๋ยวลงวันนี้พรุ่งนี้เช้าขึ้นมาใหม่ ก็จะทำให้เราได้มีแสงสว่าง ขึ้นใหม่เหมือนเดิม ครับก็ถือว่าเป็นอากาศดีนะครับตรงนี้ บางช่วงรถไฟก็จะวิ่งผ่านนะครับวันนึงก็หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ตรงเนี้ยกลางคืนนอนอยู่ดีๆก็ เสียงดีนะครับ <laughs> รถไฟนะครับ ก็จะมีเสียงดังกระหึ่มมา เป็นเวลา เป็นเวลากลางคืนจะวิ่งเยอะกว่ากลางวันเนาะ เพราะนั้นก็ครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ ตรงใต้ทางด่วนของกิโล 16 นะครับ บางวันก็จะมีชาวบ้านมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ตรงนี้รถยนต์เข้ามาไม่ได้นะครับ ทางจะปิดนะ ท่านก็สามารถที่จะเดินเข้ามาได้นะครับ เพื่อมาออกกำลังกายหรือมาเดินเล่นกันอยู่แถวนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะมาสูดอากาศนะครับ หรือมาเดินออกกำลังกาย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาเดินออกกำลังกาย หรืออยากจะมาเล่นใต้ทางด่วนแถวนี้ยังเปิดให้เดินได้อยู่นะครับ ก็มาชมสวนผักนะครับ ข้างๆ กำแพงใต้ทางด่วนตรงนี้ ชาวบ้านก็ปลูกไว้กันเยอะพอสมควร ก็พอที่จะได้กินกันอยู่นะครับ ครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ